สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ นะคะ สันหนานะคะหกมิลค่ะด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนานะคะหกมิลค่ะด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนาห้ามิลค่ะด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ เล่มที่สี่เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นมีดแร่นะคะ ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนานะคะห้ามิลค่ะด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ มีทั้งหมดสี่เล่มนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้าราคาลดกระหน่ำเลยนะคะ หยิบจับปลาได้ราคาไม่แรงมากนะคะ ทางร้านทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ งานหนักก็ลุยได้นะคะ งานหนักงานเบาลุยได้หมดนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ อ่าหนึ่ง สอง สามอยู่ที่หกร้อยส่งฟรีนะคะ เล่มที่สี่อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ร้านมีดช่างสันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ